สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับหมอลำพาไปเพลิน Channel วันนี้นะครับ ด้านนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำเขาก็โพสต์ในส่วนสำคัญนะครับของเบื้องหลัง น้องยูกิเพ็ญผกาหรือยูกิไหทองคำพร้อมแดนเซอร์นะครับที่ไปถ่าย MV ถึงเกาะเสม็ดในจังหวัดระยอง สุดยอดมากๆเลยนะครับ เพราะว่าแนวเพลงเนี่ยจะเป็นจังหวะแบบระบำชาวเกาะนะครับ คือระบำหน้าท้องอะไรประมาณนี้นะ ในเรื่องของการถ่ายทำเนี่ยจังหวะซีนแรกนะครับ ก็คือน้องยูกิและทีมแดนเซอร์เนี่ยจะ dance ก็คือจะเต้นต่อหน้านางเงือกบนเกาะเสม็ดที่เป็นรูปปั้นขึ้นมารูปใหญ่ๆนะครับ มีชาวต่างชาติเนี่ยรุมดูการถ่ายทำเยอะมากๆเลย เพราะว่าเฮ้ยเขาไม่เคยเห็นผู้หญิงสวยอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็แบบมีทีมแดนเซอร์จัดเต็มเลย แล้วก็มีตากล้อง เอาเป็นว่าคือเข้าใจง่ายๆแหละ เขาเข้าใจว่าเป็นดารา เข้าใจว่าน่าจะมีการถ่ายทำเพลงหรืออะไรประมาณนี้นะครับนะ ชุดสวยมากๆครับ เป็นทีมเซ็กซี่อ่ะเรียกเป็นธีมเซ็กซี่ทะเล แล้วก็บวกธรรมชาติ บวกโขดหิน บวกหอย บวกชุดพร่างพรายนะครับ โดนลมก็พริ้วพราวสกาวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เข้ากับท้องฟ้าเข้ากับน้ำทะเลอะไรประมาณนี้นะครับ มีหอยมาประดับด้วยนะ โดยดีไซเนอร์นะครับ อันนี้ยังไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรนะครับ เขาเป็นคนออกแบบชุดให้ แต่มีช่วงจังหวะหนึ่งเนี่ยที่น้องยูกิเต้นโยกตัวขึ้นลงนะครับ ปรากฏว่าไอ้ตรงสายเดี่ยวอะลูกปัดอะขาดออกมาเลย เสื้อเกาะอกเป็นไงครับ ก็หลุดลงมาสิจ๊ะ รออะไร <laughs> ยังดีนะที่ยูกิเนี่ยเอามือรับไว้ทัน ไม่งั้นก็คือจะแบบโอ้โหอุ๊บเลยนะครับ ไม่งั้นก็คืออุ๊บเลย นายห้างสั่งเบรกทันทีเลยนะครับ ให้ทีมงานกระป๋อดีไซน์เนี่ยเย็บแก้ไขสดๆเลยนะ ตรงนั้นเลยต่อหน้านางเงือกที่อยู่ตรงหน้าเลยนะครับ นางเงือกก็เอ๊ะมึงทำอะไรกันวะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นายห้างนะก็โพสต์ว่า MV ยูกินะครับ นางเงือกกับนางเงือกตัวจริงๆ ก็คือน้องยูกินั่นแหละนะ ไม่ใส่ยกทรงทำไมขณะกำลังถ่ายเสื้อยูกิหลุด2ครั้ง หน้านางเงือกกับป๊อต้องเย็บสดๆตรงหน้านางเงือก มันคือมนต์ขลังนะ มันไม่ต้องทำพิธีมูเตลูอะไรเลยนะ แต่มันคือมนต์ขลัง มันคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แบบว่า เนี่ยแหละ เพลงมันจะดัง มันจะปัง เพลงมันต้องมีของแน่นอนนะ เนี่ยแหละคือจุดเริ่มต้นของการถ่ายทำ MV ที่ เรียกได้ว่าขนลุกซู่กันไปตามๆกันนะครับ แล้วก็มี FC หลายคนส่งกำลังใจนะว่า แม่นางยักษ์แม่นางเงือกชื่นชอบชื่นชมน้องแน่ๆ สงสัยนางเงือกอยากให้โนบลา สงสัยนางเงือกอยากให้โชว์เซ็กซี่ไปเลยอะไรประมาณนี้ ก็ไม่แน่ครับยูกิโตขึ้นมาหน่อย อาจจะมี โชว์ศิลปะ นะประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องเปิดกว้าง เราต้องเปิดกว้างนะ เพราะว่าโลกมันพัฒนาขึ้น ไปดูต่างชาติไปดูต่างประเทศดินักร้องศิลปินนะครับ แต่นี่เราอยู่เมืองไทย เมืองไทยเอาได้แค่ไหนก็แค่นั้น เอาแค่พอดีพองามนะครับนะแต่น้องมาในลุคแบบนี้ก็ถือว่าก็ยังไม่โป๊นะครับ ก็ยังมองว่าเป็นศิลปะ ดูสวยงามดู น่ารักเซ็กซี่ตามสไตล์ของสาวชาวเกาะ เพราะว่าระบำหน้าท้องมันต้องโชว์หน้าท้องถูกไหมครับ เสื้อผ้ากระโปรงมันก็ต้องแวบๆแวมๆหน่อยเป็นธรรมดานะ เพราะว่าลุคของน้องมันเป็นแนวนี้อยู่แล้วนะ เป็น entertain variety นะครับ มันก็ต้องมีสนุกสนานต้องมีแบบผสมผสานระหว่างแฟชั่นเข้าไป เพราะว่านี่คือหมอลำที่ทันสมัย ไม่ใช่หมอลำยุคดึกดำบรรพ์ยุคไดโนเสาร์เต่าล้านปีนะครับ ชุดเนี่ย คืองานละเอียด ปักละเอียดแทบจะเป็นไปไม่ได้นะครับ ที่ อยู่ดีๆก็ หลุดอะไรประมาณนี้นะ คือไม่ต้องมูเตลูอ่ะเกาะเสม็ดเขตฮักคือขนลุกเลยนะครับ เพลงนี้ เชื่อว่าเพลงดังแน่นอนนะ แล้วก็วันนี้พร้อมๆกันนะครับ วันที่ 7 วันนี้แหละนะ ปล่อย teaser ออกมาแล้วไปดูได้เลยครับ teaser ออกมาก็ นะน้องยูกิ มีอยู่ 2 ชุดใช่ไหมครับ ขาวกับน้ำเงินหรือเขียวนะใช่ไหมที่เต้นบนชายหาดอ่ะ นี่คือพัฒนาการของน้องที่ทำให้ทุกคนเห็นว่าน้องโตขึ้น มาระดับหนึ่ง นะครับ จะโตเป็นสาวแล้วนะยูกินะ เนี่ยแหละคือการพัฒนาการตัวเองขึ้นมาจากที่เราเห็นตั้งแต่เล็กๆ พัฒนาการขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆ จนกลายเป็นยูกิใน part ปัจจุบันที่เป็นเวอร์ชั่นที่ the best เป็นเวอร์ชั่นที่โคตรเซ็กซี่เลยครับ บอกเลยนะ ว่าวันนี้นะครับก็ไปดู teaser ได้นะครับ ยังไงก็ติดตาม MV แล้วกัน สุดจริง สุดปังแน่นอน การันตีโดยนายห้างประจักษ์ชัย แล้วก็การันตีโดยแอดดิวด้วย <laughs> โอเค วันนี้ขอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ